สื่อเผยอนาคตกวิน ชี้ชัดกูซองยุนยังมีจุดอ่อน จากการเข้ามาของตองกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยที่ย้ายจาก โอเอช ลูเวิน ทีมในลีก 2 ของเบลเยียม โยกมาซบกับคอนซาโดเล่ซัปโปโร ทีมดังในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่น ด้วยสัญญายืมตัว 2 ปี ทำให้การเบียดแย่งตำแหน่งมือหนึ่งในทีมค่อนข้างที่จะสนุกเลยทีเดียว แม้สถานการณ์ไวรัสที่แพร่ระบาดทำเอาฟุตบอลลีกอาชีพต้องเลื่อนออกไปเป็นครั้งที่ 3 ไปจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคม 63 ก็ตาม ล่าสุดได้รับการเปิดเผยจากวงในว่าทำไมสโมสรเจลีกมักเลือกใช้บริการผู้รักษาประตูชาวเกาหลีใต้ โดยสื่อญี่ปุ่นเผยว่าประตูชาวเกาหลีใต้มีความสูงกว่าญี่ปุ่น ทุกคนที่เข้ามามีความสูงไม่ต่ำกว่า 190 เซนติเมตรทั้งนั้น แถมบอลเจลีกส่วนใหญ่จะเน้นการครอสบอลจากริมเส้นเข้ามาในกรอบ ถ้าเกิดมีผู้รักษาประตูตัวสูงๆ จะได้เปรียบเรื่องของการออกมาตัดบอล แถมใช้เวลาไม่นานในการปรับตัว ทั้งการใช้ชีวิตหรือเรื่องของภาษา ถ้าพูดถึงกูซองยุน ในด่านของคอนซาโดเล่ซัปโปโร อย่างที่เห็นเขามักมีจังหวะเซฟมหัศจรรย์หรือลูกยากๆ โดยเฉพาะในฤดูกาล 2017 ที่ซัปโปโรขึ้นชั้นสู่เจลีก เขาโชว์เซฟมหัศจรรย์หลายครั้ง จนได้รับรางวัล MVP ของสโมสรในฤดูกาลนั้นทันที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เขาก็มีจุดอ่อนอยู่หลายจุดเช่นกัน อย่างเช่น จังหวะเล่นบอลกับเท้า และการตัดสินใจที่เขาไม่ถนัดเรื่องนี้ แน่นอน ถือเป็นเรื่องดีของกวินธรรมสัจจานันท์ที่อาจใช้ช่องว่างตรงนี้ในการแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับทีมได้ แถมความมั่นใจก็มีมากขึ้น หลังจากลงอุ่นเครื่อง 2 นัดให้กับซัปโปโร ก็สามารถรักษาคลีนชีทได้ถึง 2 นัดอีกด้วย